ถ่ายหน้าผมหน่อย มิสเตอร์เซียเที่ยวสะใจนะครับมื้อนี้ผม ทำอาหารที่ผมชอบมากตอนเด็กๆแล้วไม่ได้กินมา ยี่สิบ ปีก็เวอร์ไปไม่ได้กินที่บ้าน ยี่สิบ ปีครับ อาหารชิ้นนี้มันเกี่ยวเนื่องกับปลาทูแต่ไม่ใช่นะครับ มันคือตัวนี้ครับ มะม่วงเมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมากเห็นหน้าผมไหม ถอยไปนิดนึงถอยไปนิดนึงอ่า ฝนตกแรงมากแล้วก็มะม่วงมันตกหลังคาบ้านก็เปิดไปสิบสี่แผ่นนะครับแต่ว่าเขามีแบบไป ไปเบิกได้แต่คงได้ต้องมาซ่อมแซมอีกเยอะนะครับเพราะพายุเป็นพายุแบบฤดูฤดูร้อนนะครับมะม่วงแบบนี้นะ เอามาผ่าแล้วก็ใส่น้ำแข็งทันทีนะครับมันจะอร่อยมากครับ แล้วก็ตำน้ำพริกกะปิครับมะนาวตอนนี้ลูกละสิบบาทนะครับแล้วก็ผมเตรียมนี่นะครับแล้วผมขอนี่หน่อยถ้วยที่มันใส่มะม่วงได้ ผมชอบทำอะไรเร็วๆหลายๆอย่างครับ ก็ นี่ครับถ้วยนี้นะครับขั้นตอนแรกนะครับเอานี่ใส่นี่แล้วก็
โอ้โห
อ่ะใส่น้ำแข็งหน่อย ใส่น้ำน้ำน้ำจืดน้ำจืดหรือตู้เย็น
อ่านี่กล่อง
น้ำ
เอา
อ้าวไม่มีพริกเหรอ
พริกมือ
เอาพริกมาหน่อย เดี๋ยวมีคนด่าผมประจำเลยว่าทำไมไม่เตรียมให้เรียบร้อย แล้วมาตอนนี้แล้วก็
แห้งแห้งหรือดิบ แห้งหรือดิบ
เออพริกพริกขี้หนูสด
รู้สด ไม่ดิบโอ้ย
อ่ะ พี่เขยเอานี่ล้างหน่อยอ่ะ เอากล้องมาใช้ใหญ่เลยก็ขอโทษครับจะเป็น คลิปต่อไปผมจะเตรียมตัวให้ดีแล้วทริปนี้ผมลืมไปว่าผมเคยโดนด่าเรื่องนี้นะครับ ก็เราก็หั่นนี่เตรียมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นทำน้ำพริกกะปิซึ่งผม เอ่อถ่ายไปแล้วหลายคลิปนะครับดังนั้นนี่ไม่ต้อง ไม่ต้องทำอีกอีกรอบหนึ่งนะ ล้างเสร็จแล้วมาเลยพี่เขย
มันเป็นมะม่วงทอดเหรอมะม่วงทอด เออ
ล้างมือไหน
เลยดิ
โอเคปิดกระเปิดเรียบร้อย
ตากเอ้า
เอ๊ะพริกขี้หนูมีป่ะคุณสดไม่มีเหรอ
มี
นี่ครับเดี๋ยวให้ดูวิธีการนิดนึงครับ นี่ครับหั่นมะม่วงอย่างนี้ครับ ให้ผ่านเม็ดไปเลย
เออได้หมดแล้วต้นเออ
ไม่อร่อยนี่อีเมลมาบอกผมเลยครับผมจะ ไม่รู้ว่าไง
เอาเชือก
เพราะว่าผมกินแล้วมันอร่อย ตอนเด็กๆเนี่ยแม่ชอบทำให้กินนะครับ
มีหรือเปล่า
แต่ต้องหั่นเสร็จแล้วก็แช่ทันทีนะครับถ้าไม่แช่ทันทีเนี่ยมันจะไม่กรอบ แล้วกินกับน้ำพริกกะปิโอ้โหสุดยอดครับ แป๊บนึงครับ เราก็ทอดปลาทูไปด้วยนะครับดูกลิ่นดูสี แล้วก็ดูน้ำมันน้ำมันไปครับ
มีเจ็ดเม็ดเอง
โอเคครับไม่เป็นไรครับเจ็บก็เจ็บ เดี๋ยวไปเก็บมาเพิ่มนิดนึงครับ พอมันมีกลิ่นออกครับ ก็กลับปลาทูให้หน่อย
เก้าเม็ด
เก้าเม็ด ไม่มีอ่ะมีแค่นี้เหรอแค่นี้ก็ได้ ไม่พอหอมอยู่บ้านผมเยอะแยะเลยไม่เป็นไร
น่าจะมี มามาพร้อม
จริงๆบางครั้งเราก็มีแต่ว่าเราขี้เกียจหยิบก็เป็นไปได้ครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะถ้าเกิดว่ามันอยู่ไกลก็ขี้เกียจหยิบ ก็ไม่ต้องใส่ ไม่ไม่ยากอะไร นี่ครับอะไรบางครั้งเม็ดดำๆนี่ใส่แล้วมันไม่น่ากินแล้วก็ไม่ต้องเอาก็ได้ครับ ทำเป็นพิถีพิถันหน่อยนึง ลูกเล็กครับ ลูกยิ่งเล็กเนี่ยมันยิ่งมีรสชาติอีกแบบ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็ เอา ให้มันอยู่ใต้น้ำแข็ง ให้มันอยู่ในน้ำนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เรียบร้อยครับแล้วก็จิ้มน้ำพริกกะปินะครับอร่อยแน่นอนเดี๋ยวผมจะไปชิมให้ดูเดี๋ยวขออนุญาตจัดแจงตำพริกกะปิแป๊บนึงครับโอเคกดที่เดิมตรงนี้ แล้วก็เวลาชิมนะครับ
นาวชิมเลยลูก
แล้วยอมรับว่าผม
กินแล้ว
ใส่ใส่น้ำตาลแต่ใส่ผิดก็ไปใส่เกลือแทนเพราะนั้นเนี่ย มันคงจะเค็มมากเลยครับนี่ครับลองชิมดูครับ
ใบตุดคือมะนาวไหม
อื้อหือ มะม่วงอย่างเงี้ยกำลังดีเลยเปรี้ยวอย่างเงี้ยกินพริกกะปิแล้วสุดยอดจริง อ่ะคุณเสืออืม เป็นไง โดนไหม
โดน
โดนเค็ม
ทั้งเปรี้ยวทั้งเค็ม
เค็มเค็มเค็ม
อร่อยอร่อยอร่อย
น้ำตาลนิดหนึ่งนะเหมาะอ่ะ
อร่อยเลยตาผัดอ่อนเค็มอ่อนหวานไปนิดนึง
อ่อนหวานอืมเพราะมันหนักไปส้มเกิน
โอเคไปเติมตาลแป๊บนึงครับอร่อยครับนี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ
นาวกินเลยมะนาวกินเลย
จำไปเลยครับ
นาวกินเลย